ผู้เข้ารับการอบรมขอขอบพระคุณท่านรองอธิบดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาให้เกียรติ
เต็มไม่ได้หรอกฝึกเขียน โอกาสได้เขียนนี่ยาก
ประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนากลยุทธ์การดำเนินงานหลังปรับโครงสร้างใหม่ของสำนักงานต้องต่อไป การประชุมในช่วง2วันแรกประกอบด้วยการบรรยายเรื่องภารกิจงานสื่อสารประชาสัมพันธ์ที่ควรจะเป็น การจัดทำผังรายไหลของงานเพื่อเป็นข้อมูลนำเข้าในการประชุมกลุ่มย่อยซึ่งผล
คนก็จะส่งให้เรา แล้วคุณชอบเกียรติตอนสรุปประชุมเสร็จแล้วก็ส่ง
รับการอบรมขอขอบพระคุณท่านรองอธิบดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาให้เกียรติ
เอาคุณป้าเลย
ด้วยการบรรยายเรื่องภารกิจงานสื่อสารประชาสัมพันธ์ที่ควรจะเป็นการจัดทำบทบาทหน้าที่การ